การหาจุดศูนย์ถ่วงหรือจุดกึ่งกลางของแผนที่รูปปิด ด้วยโปรแกรม Quantum GIS ถ้าเราต้องการทราบจุดกึ่งกลางของแต่ละอำเภอ เราสามารถหาได้ โดยไปที่เมนูเครื่องมือ เลือกเครื่องมือด้านรูปทรง จากนั้นเลือกจุดศูนย์ถ่วงของรูปปิด เราจะนำเข้าชั้นข้อมูลที่เป็นรูปปิดเท่านั้นนะครับ ส่วนไฟล์ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นแบบจุด เสร็จแล้วคลิกที่ปุ่มแสดงนะครับ จากนั้นทำการตั้งชื่อไฟล์ผลลัพธ์ที่ต้องการ ตัวนี้ให้เป็น Center ส่วนการเข้ารหัสเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าไม่ต้องการปรับเปลี่ยนคลิกที่ปุ่ม Save จากนั้นคลิกที่ปุ่มโอเค ถ้าเราต้องการเปิดไฟล์ผลลัพธ์เลยให้คลิกที่ปุ่ม Yes จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Close เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้จุดกึ่งกลาง หรือจุดศูนย์ถ่วงของแต่ละอำเภอออกมา ในส่วนของตาราง ก็จะยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นตารางของสระแก้วอำเภอนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการหาจุดศูนย์ถ่วงของแผนที่ด้วยโปรแกรม Quantum GIS